วันที่ฝนตกนะคะ รถบัสมาแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้ารถบัสจอด Wait, the sign stop right there. <laughs> เนี่ยไม้สีเหลือง ไปแล้ว บรรยากาศตอนเช้าๆ ส่งลูกๆไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็ <laughs> วันนี้ฝนตกค่ะ อู้ท่านผู้ชมคะ อากาศหนาวเย็นอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าดีใจเด้อค่ะ คล้ายๆว่า springtime สิมาแล้วเนาะค่ะ โอเคเนาะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ Tukta ก็จะมาขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยเข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ครอบครัวน้อยๆของ Tukta เนาะค่ะ อันช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอยาวปานใดเพราะว่าพากันเป็นหวัดเนาะค่ะบ่ค่อยสบายเนาะ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยว Tukta สิให้เบิ่งช่วง springtime ดอกไม้ก็กำลังสิออกเนาะค่ะ อันนี้ Tukta อยู่ในกังฮ่มเด้อค่ะ ก็เลยอยากมาทำคลิปวิดีโอยาวทักทายท่านผู้ชมนำเนาะค่ะ ก็มี FC หลายๆท่านถามเข้ามานำเนาะค่ะว่า Tukta เป็นคนจังหวัดใดเนาะค่ะ Tukta เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนีย บ้านเกิดเมืองนอนกะอยู่ร้อยเอ็ดเด้อค่ะ <laughs> โอเคนะคะ ครอบครัวหมายถึงว่าครอบครัวของ Tukta ที่อยู่เมืองไทยกะพากันอยู่เมืองไทยอยู่เด้อค่ะ <laughs> เนาะโอเคนะคะ Tukta ก็มีลูกสองคนเด้อค่ะ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูดอกไม้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ก็กำลังออกเลยนะคะ springtime มาแล้วนะคะ ออกมาแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะหนาวเหี่ยวไปอีกนะคะ เพราะว่ายังมี snow อยู่ ขอโทษขออภัยนะคะ ที่พูดแบบว่าติดๆขัดๆ เพราะว่าอัน <laughs> เป็นหวัดนิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็ถึงว่าเป็นหวัดก็เว้าติดๆขัดๆเด้อค่ะ Tukta เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะคะ พยายามเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วรู้เรื่องเว้าง่ายๆเนาะค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้กำลังขึ้นสวยงามเลยนะคะ เนี่ยค่ะโอ้ยสวยงามค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะขอรายงานตัวอีกสักนิดนึงนะคะ มารายงานตัวเนาะ ชื่อ Tukta นะคะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะคะ เกิดอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องมีคำถามอิหยังจะถามเข้ามานะคะ ก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่า Tukta ตอบได้ Tukta ก็จะตอบเนาะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ